ศาลา13จูนติดผี ผมชื่อพัด ผมมักจะสัมผัสกับเหล่าดวงวิญญาณสัมภเวสีได้อยู่บ่อยๆ และเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ยังเล็ก โดยที่ผมเอง ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เพราะเหมือนว่าทุกอย่าง มันได้ถูกกำหนดไว้แล้ว ซึ่งหลวงตารูปหนึ่ง ซึ่งท่านนิมิตเห็นว่า หากผมพ้น 27 ปีไปแล้ว เมื่อนั้นสัมผัสที่6ของผม ก็จะค่อยๆเลือนหายไป แต่ท่านก็ทักว่า มีเรื่องที่น่าเศร้าไปกว่านั้น ท่านบอกว่าอายุขัยของผมนั้นมันสั้น เพราะอดีตชาติเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมามาก จะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน 30 ปี ขอให้ผมหมั่นทำบุญหากพ้น 30 ไปแล้ว ยังอยู่รอดปลอดภัย ก็ถือว่าผม ได้เกิดใหม่แล้ว ผมยอมรับตามตรงเลยว่า กลัวตัวเองจะตายไว หลังจากที่ท่านทักอย่างนั้น ผมก็หมั่นสวดมนต์ทำความดี โดยเลือกช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยาก รวมถึงสัตว์เร่ร่อนเท่าที่ตัวเองจะไหว ซึ่งการจูนติด และสัมผัสกับพูดผีในแต่ละช่วงชีวิต ที่ส่งมาถ่ายทอดนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่โดนมากับตัวเอง ครั้งแรกเลยก็เมื่ออายุเพียงแค่ 13 ปีเท่านั้นครับ ในตอนนั้นครอบครัวผม ยังเช่าบ้านหลังเล็กๆอยู่ด้วยกันที่จังหวัดขอนแก่น โดยเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวขนาดเล็ก ครอบครัวเรามีอยู่4 คน คือผมพ่อแม่และน้องสาว พวกเราย้ายเข้ามาอยู่ได้เพียงเดือนแรก ผมก็เริ่มสัมผัสได้ว่า มีดวงวิญญาณอาศัยอยู่ภายในบ้าน รวมถึงในซอยบ้าน ก็มีผีค่อนข้างชุกชุม ผมมักจะเห็นเงาคนเป็นหญิงบ้างชายบ้าง เด็กตัวเล็กๆบ้าง ตามทางเดินในซอยหมู่บ้านนี้อยู่บ่อยๆแต่ยิ่งพอเข้าใกล้ไอ้เงาที่ว่านั้นมากเท่าไหร่ มันกลับค่อยๆจางหายไป ราวกับไม่เคยมีใครเดินอยู่ก่อนหน้านั้นมาก่อน ถึงผมจะยังเด็ก แต่ก็รู้ว่าสิ่งที่เห็นนั้น มันผิดปกติ และผมไม่ได้เห็นภาพอย่างนั้นเพียงครั้งเดียว จึงคิดว่าตัวเอง คงไม่ใช่อาการตาฝาดอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ผมกำลังคิดว่าน่ากลัวมากที่สุด ตั้งแต่เคยพบเห็นมาก็คือ วิญญาณผีหัวขาดในบ้านเช่าที่ขอนแก่นหลังนี้ ซึ่งวิญญาณตนนั้นเป็นผู้ชาย ผิวสีแทน ที่น่าสยดสยองคือ จำได้จนถึงทุกวันนี้ว่า ตรงรอบลำคอของเขาเป็นแผลเวอะหวะ แต่ไม่ใช่แผลที่ยังสดใหม่ มีคราบเลือดแห้งเกลอะกรัง แห้งจนมันกลายเป็นสีน้ำตาลเข้ม ติดอยู่บริเวณลำคอนั้น และผมมักจะเห็นผีหัวขาดตนนั้น นั่งอยู่ตรงเฉลียงหน้าบ้าน และที่สำคัญ ผมไม่เคยได้เห็นศีรษะของเขาเลย เพราะทุกครั้งที่เขาปรากฏตัวออกมา ผมจะเห็นแค่เพียงร่างของเขาเท่านั้น ว่าด้วยครั้งแรกที่ผมมองเห็นเขา ก็ตอนที่ผมนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ของแม่ หลังที่แม่ไปรับผมกับน้องสาวกลับมาจากโรงเรียน แม่พาแวะตลาดซื้อกับข้าวกลับมาที่บ้าน ส่วนตอนนั้นพ่อยังไม่เลิกงาน หลังจากผมลงไปเปิดประตูบ้าน แม่ก็บิดรถเข้าไปจอดข้างใน โดยที่ผมวิ่งตามไปที่รถ ซึ่งผมจำได้ว่าตอนนั้น ฟ้าเริ่มโพเพแล้ว แน่นอนสายตาของผม มันจับจ้องไปยังสิ่งผิดแปลกนี้เป็นอันดับแรก เอียงหัวซ้ายขวากับร่างประหลาดที่นั่งกอดเขาหน้าเฉลียง สงสัยอย่างมากไม่รู้เป็นเงาของอะไร แต่พอแสงไฟหน้ารถสาดไปเท่านั้นนะครับ ทำให้ผมเห็นเลยว่า นั่นคือคนที่ไม่มีศีรษะ ผมร้องตกใจ แล้วร่างนั้นก็ค่อยๆจางหายไปในที่สุด นาทีนั้นผมกลัวมาก ได้แต่กอดเอวแม่ไม่ยอมปล่อย ผมร้องบอกว่า ผมเห็นผีหัวขาด แต่ตอนนั้นแม่ไม่เชื่อเพราะแม่ไม่เห็น ส่วนน้องสาวก็ร้องไห้ตกใจที่ผมพูดออกมาอย่างนั้น แม่จึงหันมากอดพวกเราทั้งสองคน และพูดกับผมว่าอย่าพูดแบบนี้อีก เพราะน้องกลัวจะแย่แล้ว ผมจึงเก็บงำไว้ไม่พูด ให้สองคนนี้ได้ยินอีกเลย แล้วแม่ก็พาผมกับน้องกลับเข้าบ้าน ตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมรู้เลยว่า ตัวเองเริ่มมองเห็นผี เมื่อพ่อกลับมา ผมก็เล่าให้พ่อฟัง พ่อก็บอกตลอดว่าผมอาจจะตาฝาด แต่สุดท้ายพ่อก็ยอมเชื่อแต่โดยดี แต่จนแล้วจนเล่า ผมยังคงเห็นผีตนนั้นอยู่เรื่อยมา ผมก็พูดให้พ่อฟังตลอด แต่นานๆครั้ง เพราะอย่างเดือนแรกเห็น ผ่านไปอีก3 เดือนค่อยมาเห็นอีกที แต่จะพบเห็นแค่เพียงแวบเดียว ที่ผมยังอดทนได้อยู่หลายปี เพราะรับรู้ได้ว่า เขาไม่ได้มาหลอก แต่เขาอยู่ตรงนี้มาก่อนหน้าพวกเราจะมาอยู่ด้วยซ้ำผมบอกกับพ่ออย่างนั้น เราจึงมักจะไปทำบุญให้เขาอยู่บ่อยๆนอกจากผีหัวขาดที่บ้านเช่า มันก็มีอยู่หลายครั้งที่ผมมักจะฝันว่า สัมภเวสีเร่ร่อน ที่เดินอยู่ในซอยบ้านเรา เขารู้ว่าผมมีเซนส์ จึงพยายามที่เดินเข้ามาในบ้าน ในฝันพวกเขามักจะมาขอให้ช่วยทำบุญให้หน่อย พวกเขาสื่อสารออกมาอย่างนั้น ผมก็เล่าให้พ่อฟังคนเดียว พ่อก็พาไปทำบุญ และทำให้ได้พบกับหลวงตารูปนั้น ซึ่งทักว่าผม จะเลิกเห็นผีในช่วง27นั่นแหละครับ หากว่าผมมองเห็นผีอยู่ภายในบ้าน ผมจะไม่เล่าไม่บอกให้แม่ฟังเลย เพราะกลัวแม่กับน้องสาวจะอยู่อย่างหวาดระแวง แต่หากเป็นการมองเห็นสิ่งต่างๆตามสถานที่อื่น ผมก็จะไม่เก็บงำจนแม่เริ่มรู้ว่า ผมมีสัมผัสที่6ซึ่งแม่ก็เคยถามนะครับว่า ตกลงว่ายังเห็นผีหัวขาดในบ้านเราอยู่หรือเปล่า ผมก็โกหกแม่ไปว่า ผมเห็นแค่วันนั้นวันเดียว ไม่เคยเห็นเขาอีกเลย เขาน่าจะไปผุดไปเกิดแล้ว ก็พูดปดกับแม่ไปเพื่อให้สบายใจ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมเรียนจบมีงานทำมาได้สักระยะ เราจึงย้ายออกจากบ้านเช่า ไปปลูกบ้านกันเองอยู่ ซึ่งห่างจากบ้านเช่าหลังเดิม และสิ่งแวดล้อมเดิมๆคนละโยชน์เลยครับ วันนั้นนั่นแหละครับ ที่ผมสารภาพให้แม่ฟังจนหมดสิ้น ผมสารภาพตามตรงตลอด10 กว่าปีที่อยู่บ้านหลังนี้มา มีผีหัวขาดสิงสถิตอยู่ในบ้านเดียวกันกับเรามาโดยตลอด แม่จึงเล่าว่าแม่เคยฝันเห็นผีหัวขาดเป็นผู้ชาย ผิวสีแทน เขามาบอกในฝันว่า เขาไปไหนไม่ได้หรอก เพราะเขาตายที่นี่ และหัวของเขา ก็อยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วย ที่สำคัญฝันอย่างนี้นับ10 ครั้งได้ ซึ่งสุดท้ายพ่อก็ได้มาเฉลยกับพวกเราว่า แท้จริงนั้นพ่อได้ไปรู้ประวัติบ้านหลังนี้ ตั้งแต่วันที่ผมพูดให้พ่อฟังว่าผมเห็นผีแล้ว เพียงแต่พ่อกลัวว่าผมจะรับความจริงไม่ได้ พ่อจึงเก็บไว้จนกระทั่งตอนนี้ เห็นว่าเราย้ายบ้านมาถึงได้เรา พ่อเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่บ้านหลังนั้นจะสร้างเสร็จ ตอนที่บ้านยังเป็นโครงเหล็กอยู่ ดันมีเรื่องอันน่าสยดสยองเกิดขึ้น มีผู้ชายซึ่งเป็นกลุ่มคนงานก่อสร้างถูกฆ่าตาย ซึ่งคนที่ลงมือ ก็เป็นคนงานเก่าแก่ของทีม ซึ่งเขามีปัญหากันเรื่องผู้หญิง โดยพ่อผมได้รู้มาว่า คนที่บั่นคอผู้ตาย เขาจับได้ว่าเมียตัวเอง ซึ่งเป็นคนงานก่อสร้างเหมือนกัน ไปแอบมีสัมพันธ์สวาทกับชายคนนั้น พอจับได้ สามีจึงลวงชายชู้มาฆ่า แล้วทิ้งศพไว้ในบ้านหลังนี้ ส่วนศีรษะที่ไม่เห็น เขาพูดกันว่า ฆาตกรเอาไปใส่ในเครื่องโม่ปูนแล้ว ซึ่งปูน ก็ถูกเทลงในบ้านหลังนี้ ซึ่งว่ากันว่าจุดที่เทปูนโบกลงไป ก็น่าจะเป็นเฉลียงหน้าบ้าน เมื่อผู้ว่าจ้างรู้ ก็ไม่ได้สั่งให้คนงานทุบเอาหัวออกมา ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดเหมือนกันครับ และหลังจากย้ายบ้าน ผมก็สัมผัสได้ว่าบ้านใหม่ของเราไม่มีผี เรียกว่าสบายใจกว่าเดิมมาก ถึงแม้ผมจะเห็นผีตามสถานที่ต่างๆอยู่ ก็ดีกว่าต้องเห็นในบ้านที่ตัวเองอยู่ ผมได้ทำงานบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น วันนั้นอยู่กันกับพี่ในแผนกอีก2 คน รวมผมด้วยเป็น3 คน เราอยู่กันจนดึก เพราะต้องแก้งานชิ้นหนึ่งส่งลูกค้า ในตอนที่งานใกล้จะแล้วเสร็จ ผมก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำซึ่งห้องน้ำจะอยู่ติดกับห้องทำงานอีกแผนก ซึ่งเป็นประตูคอนเน็กที่เชื่อมระหว่างห้องทำงาน แผนกผมและอีกแผนก ซึ่งถ้าใครเข้าห้องน้ำ จะต้องล็อกประตูอีกฝั่งไว้ด้วย เพื่อป้องกันคนเปิดเข้ามาอีกฝั่ง ในตอนที่เรากำลังทำธุระส่วนตัว ในค่ำวันนั้น จึงจำได้ว่าเกือบจะ2 ทุ่ม ขณะที่ผมกำลังนั่งทำธุระอยู่ ก็มีเสียงที่พยายามบิดลูกบิดเพื่อที่จะเข้าห้องน้ำซึ่งแน่นอนว่าเป็นคนละแผนกแน่นอน ผมจึงตะโกนออกไปว่าใกล้เสร็จแล้วครับ แต่เสียงลูกบิดประตู ก็ยังคงดังอยู่อีก มันดังแบบเร่งที่จะให้ผมปลดล็อกให้ได้ในตอนนั้น ซึ่งผมก็รีบล้างไม้ล้างมือ พร้อมเอื้อมมือทั้งปลดล็อกกลอน แต่ทีนี้ผมก็อยากรู้ว่าทำไมคนที่เร่งผม เขาไม่รีบเปิดเข้ามาสักที ผมจึงผลักประตูออกไปดูว่าเป็นใครกันแน่ แต่ปรากฏว่าภายในแผนกนั้น มันถูกปิดไฟมืด และไม่มีใครนั่งทำงานอยู่ทั้งนั้น ทีแรกเองผมก็ตกใจว่าอ้าว แล้วใครมาเร่งให้ผมเปิดกันล่ะ ในเมื่อไม่มีใครอยู่ในแผนกแล้ว หรือจะเป็นพี่รปภ.ที่เข้ามาเช็คว่าห้องปิดไฟอะไรเรียบร้อยดีไหม แล้วก็รีบกลับออกไปตรงประตูหลัก แต่แล้วจู่ๆในตอนนั้น ผมก็ต้องผวาตกใจที่เห็นว่า มีคนนั่งอยู่ที่หน้าคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง ซึ่งจำได้ว่าตรงนั้นเป็นโต๊ะของพี่ตุ้ม ฝ่ายจัดซื้อ ด้วยความสงสัย ผมจึงเอื้อมมือไปเปิดสวิตช์ไฟ ซึ่งพอไฟติด ทำให้ผมเห็นว่าเป็นพี่ตุ้มจริงๆผมก็เลยตะโกนถามมาไปว่า โธ่พี่ตุ้ม ยังไม่กลับอีกเหรอครับพี่ อ้าว แล้วทำไมมานั่งมืดๆอยู่ครับ ผมถามออกไป2ประโยค พยายามที่จะพูดถามพี่ตุ้มคุย เพราะปกติพี่ตุ้มเป็นคน friendly มากๆชอบมาชวนทุกคนคุย แต่ในวันนี้พี่เขากลับเงียบใส่ ผมจึงค่อยๆก้าวเดินไป จนเกือบจะถึงโต๊ะที่พี่ตุ้มนั่งอยู่ ในนาทีนั้นพี่ตุ้มเงยหน้าขึ้นมา แล้วก็หลอกดวงตาไปมาอยู่ตลอด แล้วก็ค่อยๆเบือนหน้าหนีจากผม ไม่พูดไม่ตอบกับอะไรมาทั้งสิ้น จึงสงสัยว่าจะอารมณ์ไม่ดีสละมัง ผมก็ขอตัวกลับแผนก แต่ในจังหวะที่ผมกำลังผลักประตูห้องน้ำ เพื่อเดินลับกลับไปยังแผนกของตัวเอง กลับรู้สึกว่าเหมือนมีคนตามมา ผมคิดว่าต้องเป็นพี่ตุ้มแน่ๆ เพราะในห้องก็มีแค่พี่ตุ้ม แต่พระเจ้าช่วยกล้วยทอดครับ ทุกคนเชื่อไหมว่า ไม่มีพี่ตุ้ม แต่มีกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง เต็มรูจมูกของผมไปหมด ได้แต่กวาดสายตามองหาพี่ตุ้มว่าหายไปไหน เพราะไม่ได้มีใครนั่งอยู่ที่โต๊ะตัวนั้นแล้ว แต่ก็ไม่เห็นพี่ตุ้มอีกแล้ว ไม่รู้ว่าหายไปได้ยังไง ผมเดินหาเพราะข้องใจสงสัย สุดท้ายก็ไม่เห็นใคร ผมก็ปลอบใจตัวเองว่า พี่ตุ้มเปิดออกไปทางประตูหลักละมัง พอเดินกลับมาหาพี่ในแผนก ก็ถามว่าเมื่อครู่นี้ มีใครได้เจอพี่ตุ้ม ผ่านเข้ามาคุยด้วยหรือเปล่า ทุกคนก็ส่ายหน้าบอกว่าพี่ตุ้มกลับบ้านไปตั้งแต่ 5:30 แล้ว ผมก็เล่าว่าผมเห็นพี่ตุ้มนั่งอยู่ พี่ๆก็เดาว่าพี่ตุ้ม คงกลับมาเอาของ คงลืมของไว้ละมั้ง เพราะแกเป็นคนขี้ลืม จวบจนกระทั่งในช่วงที่ผมและพี่ๆทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้าน ก็มาได้ข่าวอีกทีว่า พี่ตุ้มถูกรถชนขณะข้ามถนนตรงหน้าตลาด และเสียชีวิตคาที่ ตั้งแต่ช่วง 6 โมงเย็น ผมได้ฟังก็อึ้งไปเลยครับ เพราะเมื่อ2 ชั่วโมงที่ผ่านมา ผมยังเจอพี่เขาอยู่เลย ทุกคนก็เลยลงความเห็นว่า ผมคงพูดคุยกับวิญญาณพี่ตุ้ม ที่คงจะยังไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้วนั่นแหละครับ หลังจากวันนั้น ทุกคนในบริษัทก็กลัวผีพี่ตุ้มมากๆ เพราะคำบอกเล่าของผม ที่ได้พบเจอมาครั้งนั้น แต่พอผ่านไปประมาณ2 เดือน เป็นวันที่ผม และพี่ในแผนกต้องกลับดึกอีกครั้ง และผมก็เดินเข้าห้องน้ำที่เดิม ในตอนนั้นได้ยินเสียงเหมือนคนทำอะไรก็แกกๆอยู่ในแผนกข้างๆซึ่งผมก็ลืมเรื่องผีพี่ตุ้มไปเสียสนิท และมันนึกขึ้นได้ว่า พี่กุ้งกับแนนยังไม่กลับ จึงกะจะแวะทักซะหน่อย โดยผมใช้วิธีลัดไปหาพวกเขา คือเปิดประตูห้องน้ำอีกฝั่งไปหา แต่พอประตูถูกผลักออกไป ทำให้เห็นว่าไฟในห้องมันมืดดับๆติดๆอยู่ และเห็นว่าไม่มีใครอยู่ในแผนก นอกจากพี่ตุ้ม พี่ตุ้มยืนอยู่ตรงเบื้องหน้าของผม ห่างเพียงแค่3 ก้าว โดยพี่ตุ้มยืนหันข้างในสภาพเลือดท่วม และจังหวะนั้นพี่ตุ้ม ก็ค่อยๆหันหน้ามามองที่ผม วินาทีนั้น ผมไม่อยู่แล้วครับ รีบวิ่งกลับเข้าไปในห้องน้ำในทันที และตอนนั้นเป็นจังหวะเดียวกับที่พี่อ๊อฟ กำลังจะเดินมาเข้าห้องน้ำพี่อ๊อฟเห็นสีหน้าของผมที่ตื่นกลัว แกก็รู้ทันทีว่าผมไปเจออะไรมา คืนนั้นพวกเราก็ไม่ทำงานต่อแล้วครับ อยู่ไม่ได้เพราะหวาดระแวง สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่า ผมเพิ่งอายุ30มาเมื่อไม่กี่วันนี้เองครับ เรื่องสัมผัสในการมองเห็นผี ที่พยายามพิสูจน์มาว่า จะหายไปจริงอย่างที่หลวงตาท่านบอกกับผมหรือไม่ ตั้งแต่ผมอายุเลย27มา ผมก็ไม่เคยมองเห็นเหล่าดวงวิญญาณ สัมภเวสีไม่ว่าจะที่ไหนๆถึงแม้จะไปช่วยเขาล้างป่าช้า หรือผ่านไปตามสถานที่เฮียน แปลกแต่จริงนะครับ ที่ผมไม่เห็นผีแล้วจะมีก็แต่ฝันว่ามีใครที่ไหนก็ไม่รู้ มาขอให้ช่วยทำบุญให้ จวบจนผมอายุเข้า30ที่หลวงตาท่านทักบอกว่า ผมอาจจะตาย แต่ถ้ามันทำความดี ก็อาจจะช่วยให้พ้นจากอายุสั้นได้ ผมก็ยังมีความหวังว่า ถ้าพ้นเคราะห์ไปได้ ผมจะมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อสร้างความดี และขอแค่ให้ดูแลพ่อแม่ ในยามแก่เฒ่ากันแล้วกันนะครับ และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้